สวัสดีครับ JO TK29 นะครับผม วันนี้ผมมีของมาให้ดูครับ ผมซื้อมาจากร้านซากาซุเมะนะครับซากาซุเมะอยู่ที่ซูซากะจังหวัดนางาโน่นะครับเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วว่าชื่อไอแผนที่ร้านนะครับ ได้มา ของหากินยากครับ ดูด้วยกันครับ ดูพร้อมกันเลยครับนี่ได้มาเป็นกล่องนี้เลยนะ เปิดครับ นี่ครับ พี่น้องครับ โอ้โห ดูครับ พี่น้องรู้จักไหมครับ สุดครับ โอ้โห ดูครับ หัวปลามากุโร่ครับ โอ้โหใหญ่มากครับ ดูหัวปลามากุโร่ครับ นะครับ นี่ครับ โอ้โห หัวปลามากุโร่